สวัสดีครับ TYTAN ครับ
วันนี้น้อง TYTAN มาร่วมงาน โตตี้ Music Award เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศเพิ่งเดินพรมไป
ครับผมก็โอ้ไม่ได้มานานแล้วก็รู้สึกว่าเจอได้เจอแฟนๆแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆในวงการนะครับ ก็ดีใจครับ ก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้มาเดินพรมที่นี่ครับ
วันนี้เรามีเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
โอ้ไม่ได้ผมผมตอบคนหนึงเดี๋ยวเพื่อนจะน้อยใจ แต่ก็ผมเรียกว่าอะไรครับผมแต่ละคนเขาก็จะมีอ่าเอกลักษณ์ของตัวเองครับผมก็มีศิลปินหลายท่านมากๆที่ผมชื่นชอบครับในวันนี้ก็อยากให้ทุกคนไปดูกันเองครับ
แล้ววันนี้ตอนเอ่อตอนนี้ TYTAN มีเพลงด้วยเนอะมีผลงานเพลงที่เพิ่งปล่อยมาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ใช่ครับ
feedback
ครับผมก็เพิ่งปล่อยเพลงไปครับ ชื่อว่า After the Rain นะครับ ก็เป็นเพลงซิงเกิลที่ สาม ของ First Mini Album ของผม ชื่อว่า Yobo You Only Born Once นะครับ ก็ปกติผมจะมารอบที่แล้วก็มาฝนดาวตกก็เป็นเพลงแบบเศร้าๆหน่อยนะ ก็รอบนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมีแบบฟ้าหลังฝน เราอยากมีเหมือนว่าฮีลใจคนรวมถึงตัวเราเองด้วย เหมือนว่าถ้าแบบวันหนึ่งเราตื่นมารู้สึกไม่ดี เราตื่นมารู้สึกแบบเฮ้ยวันนี้รู้สึกแย่จังวันนี้แบบเซ็งๆเลยก็อยากทำเพลงให้ฟังแล้วรู้สึกดีขึ้นได้เลยครับ ก็เป็นแบบความตั้งใจที่ทำเพลงนี้ออกมาครับแล้วพอปล่อยมาก็เห็นแบบมี Thunder มีคนมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยฟังเพลงนี้รู้สึกดีขึ้นจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมแบบดีใจมากๆครับ
มินิอัลบั้มนี่จะมีกี่ทั้งหมดกี่เพลงนะ
มีอัลบั้มนี้มี สี่ เพลงครับ แล้วก็มี สอง bonus track ครับ ก็จะมี Yobo มีฝนดาวตก มี After the Rain มีเพลงใหม่ชื่อ Bestie นะครับ แล้วก็จะมี bonus track สอง อันครับ ก็จะเป็นอ่า acoustic version ของฝนดาวตกกับอ่า Yobo ครับผม
แล้วนี้เราจะมีการมีงานอะไรเป็นพิเศษไหม fan meet fansign อะไร
อ่า แน่นอนก็คือพอปล่อยปล่อยอ่า first mini album ไปแล้วนะครับพอเราเหมือนว่ารอบนี้ทำเป็นเหมือน physical ออกมาสามารถอ่าสั่งได้นะครับ ที่ช่องทาง โฟร์ วัน อี เอ็น ที ครับ ก็ทำมา สอง เวอร์ชันเลยมีทั้ง Bliss ทั้ง Blush version นะครับ ก็แต่ละเวอร์ชันสีก็ไม่เหมือนกันนะครับ ไปดูกันได้ ซึ่งพอเรามี physical ออกมาแบบนี้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย เราก็ต้องตามมาด้วย fansign หรือเปล่าครับ ก็เลยประกาศไปด้วยว่ามี first mini album เสร็จแล้วก็ตามมาด้วย first fan sign นะครับ ก็ผู้ที่ซื้ออัลบั้มนี้จะได้อ่าลุ้นรับสิทธิ์ที่จะมา fansign ผมวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับ ที่ เอส เอฟ Cinema ครับผม
แล้วงี้พอ spoil ได้ไหมใน fansign เราจะได้พบอะไรพิเศษพิเศษ
โอ้โหเอาจริงว่าผมอะตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ทำ fansign นะครับ ก็เห็น Thunder บอกอยากแบบ expect อะไรใน fansign ผมเลยบอก Thunder ว่าอยากให้แบบแต่งตัวแบบมาให้ผมแบบจดจำให้ได้ นี่ก็เลยตื่นเต้นเฮ้ยพอเราพูดอย่างนี้ไปแล้วนี่เขาจะแต่งชุดอะไรกันมาวะเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผม look forward to อยากจะดูอยากจะติดตามดูครับ
แล้วอย่างนี้เรามีกำหนดธีมหรือว่า dress code ให้ให้ให้ทาง Thunder ไหมคะ
ผมเป็นคนเรียกอะไรไม่ชอบแบบตีกรอบให้คน ผมเชื่อว่าพอเราพูด brief ประมาณนึงแล้วเขาสามารถไปคิดเอาเอง ผมเชื่อว่ามันจะเกิดสิ่งที่สร้างสรรค์ออกมาครับ ก็ แต่ก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าจะมาแนวไหนกัน ก็ไม่รู้ว่าจะมาแบบ costume แบบยังไงอะแบบเป็นแมสคอตหรือว่าเขาจะมาเป็นชุดอะไรโอ้โหตื่นเต้นมากครับ อยากดูเหมือนกัน
นอกจาก fansign แล้วเนาะในอนาคตอย่างเงี้ยคือเห็นหลาย ๆ คนหลาย ๆ แบบศิลปินนะเขาก็จะมีแบบว่าเอ่อ first fan con หรือว่าอะไรเล็กๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
น้องน้องมีแผนหรือวางแผนไว้บ้างไหม
ครับ โหแน่นอนมันเป็นความฝันของศิลปินทุกคนนะว่าอยากจะมีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมรู้สึกว่าผมก็เรียกอะไรพยายามฝึกฝนตัวเอง พยายามปล่อยเพลงมากขึ้นเรื่อยๆ พยายามเหมือนว่าเก็บทีละ step ครับก็อย่าง สอง ปีก่อนก็จะปล่อย first อี พี ไป นี่ก็เดินทางมาถึง first mini album แล้วก็มาถึง first fan sign แล้วก็หวังว่าในอนาคตเร็วๆนี้ไม่นานเกินรอหวังว่าจะมี first
อัลบั้ม
คอนเสิร์ตหรือว่าเป็นอะไรที่แบบใหญ่กว่าเดิมครับผม
นอกจากนี้ TYTAN ยังได้ร่วมแบบร่วมงานกับศิลปินหลาย ๆ คนไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือในไทยเองอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
TYTAN อยากร่วมในในอนาคตอยากร่วมงานกับใครเป็นพิเศษไหมคะแบบตอนนี้อะไรเงี้ยแบบมีในใจเลยอะไรเงี้ย
โอ้ อยากร่วมงานเหรอ ในใจเหรอครับก็อืมโหมีหลายคนมากแต่ขอพูดล่าสุดแล้วกันเพราะว่าเพิ่งเจอกันคือพี่แบมแบมครับก็เพิ่งเพิ่งอยู่ด้วยกันแล้วก็เออผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย vibe แบบ connect กันรู้สึกว่าแบบเออเราสนิทกันจริงๆถ้าได้ทำงานด้วยกันก็น่าจะสนุกอีกแบบครับใช่แล้วช่วงนี้ผมก็เรียกว่าอะไรชอบทำงานเบื้องหลังด้วย ชอบแบบเขียนเพลงอยากแบบทำงานเขียนเพลงให้คนอื่นด้วยอะไรอย่างงี้ครับก็เป็นเรื่องที่ผมแบบทำควบคู่ไประหว่างเพลงตัวเองครับผม
นี้ในอนาคตเราก็จะมีผลงานเบื้องหลังโดย TYTAN แน่
ก็ตอนนี้ก็มีแล้วครับ ก็มีเพลง Obsession ของมินนี่อะครับที่ feat พี่เต็นก็ผมก็ได้เป็นเกียรติมากๆที่เขาให้โอกาสผมอ่าช่วยเขียนเนื้อเพลงนะครับ ก็หวังว่าในอนาคตพี่ๆถ้าอยากให้อยากได้เพลงอะไรหวังว่าจะนึกถึงผมกันนะครับ
ๆงั้นเดี๋ยวเราให้ TYTAN ฝากผลงานอัลบั้มมินิอัลบั้มเนอะแล้วก็ช่องทางการติดตามในอนาคตผลงานในอนาคตกันค่ะ
ครับผมก็อ่าสำหรับเพลงใหม่ของผมนะครับ เพลง After the Rain ครับ ตอนนี้ก็ไปฟังกันได้ไปดู เอ็ม วี กันได้นะครับ ที่ YouTube โฟร์ วัน อี เอ็น ที ครับ ก็เป็นซิงเกิลที่ สาม จาก First Mini Album ของผมเลยนะครับ ก็เพลงนี้ตั้งใจทำมากตั้งใจทำเพื่อเป็นเพลงแบบฮีลใจแบบ spread positive energy หวังว่าใครเศร้าอยู่ใครกำลังเจอเรื่องทุกข์ใจ หวังว่าเพลงนี้จะฮีลใจคุณได้นะครับ แล้วก็อ่าฝากเพลงอื่นๆด้วยใน First Mini Album มีเพลงหลายเพลงเลยครับ ก็ไป stream ได้ทุก streaming platform เลยครับ แล้วก็ fansign ถ้าใครอยากมา fansign ก็อย่าลืมออเดอร์ First Mini Album ผมด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.